สวัสดีค่ะกมน.มาบ้านเอศุภชัยแล้วค่ะ
เอาจริงๆบ้านหรือคาเฟ่พี่เอ
ซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ ช่วยด้วยค่ะโอ้อย่าไล่หญิงออกจากวังเลย หญิงเหนื่อยเหลือเกิน
เล่นกับใครคะแม่
เล่นคนเดียวลูกวิธีเก็บขี้ยางของคนบ้านเรานะคะเหม็นมากจะอ้วกเลยจะบอกคะ
โห
เนี่ย
พี่เอเอาจริงเหรอพี่เอ
เอาไปแล้วอะพี่อายเอายิงอะไรอะเอาไปแล้ว เนี่ยบานผีเนี่ย
สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้คืออยู่ติดกับพูลวิลล่านะคะ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปในโต๊ะรับประทานอาหาร เจ้าของบ้านอ่ะเขามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอายคนสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
พี่นักตีนะ
สวัสดีค่ะ
น้องอายกินกับข้าวพี่เอบ้านพี่เอยาฝีมืออาหารใต้ค่ะน้องอายขานี่น้ำพริกนะคะต้องกินกับยอดอะไรเนี่ยยอดอะไรนี่ยอดกูดปลากูดแล้วก็ไอ้นี้
สวัสดี โอ้โห ผักกูด
มะเขือต้ม
มะเขือต้ม อย่างนี้เลยเหรอแม่
แบบนี้เลยลูกอร่อยมาก
โอ้ ย
พี่อายมานั่งกินกับพี่เอไหมคะลูก
ได้เลยค่ะแม่
มาลูก
นี่คือ real จริงๆนะคะนี่เรียกว่า
เรียวจริงๆมาถึงปุ๊บพี่อายก็ไม่รู้มาจากข้างไหนค่ะมาจากข้างหลังเลยค่ะแล้วก็เข้ามาเลยพี่เอก็นั่งกินนะคะวันนี้แม่สั่งให้แม่ทำไว้นะคะไอ้นี้ผัดยอดเหลียงนะคะพี่อายขา
reality อะค่ะ
แกงส้มปลานะคะ
ค่ะ
แล้วนี่ผัดกะปิหมูนะคะไอ้นี้เขาเรียกน้ำพริกโจรนะคะพี่อายค่ะแล้วเราก็เก็บผักข้างบ้านไอ้นี้ค่ะยอดกูดที่พี่เอบอกไอ้เนี้ยพี่อายชิมอะไรสักหน่อยไหมให้ทางบ้านเห็นว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างอ๋อพี่อายค่ะ
กินคอนเทนต์เหรอคะ
กินคอนเทนต์นี่ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่เป็นร้านดังมากคือเป็นข้าวหมกไก่ร้านประจำของชาวนครนะคะขอกินแกงไตปลานิดนึงนะ
แม่ มันใหญ่ไปไหม กินเลยกินเลยพี่เอถ้าคิดซะว่าเป็นบ้านพี่เอ
บ้านพี่เอนะเดี๋ยวพี่เอจะพาไป
เพราะว่ามันก็คือบ้านพี่เอ
บ้านพี่เอ
พี่เออยากกินอะไรกินเลย
เดี๋ ยวพี่เอจะพาน้องไอซ์เดินบ้านพี่เอนะน้องไอซ์นะ
ได้ อยากเดินอยากเดินน้องไอพูดภาษาใต้ถูกต้องไหม
ทุกตองเนี่ยเริ่มเข้ามาถึงตายเดี๋ยวนี่อยู่ที่สุพรรณอยู่
อันนี้คือว่า
<laughs> เริ่มดักอยู่ที่สุพรรณเดี๋ยวเริ่มเข้ามาถึงนครแล้วใกล้ถึงนครแล้วพี่ไอ
แล้วขอกินข้าวมกข้าวมก
ร่อยมากเลยแกงผุงปลาร่อยมาก
พี่เอดูหิ้วพี่เอกินข้าวให้เราสบายให้อิ่มแล้วเราก็คอยเดินในบ้าน
ได้เลยน้องไอซ์ คอยเดินกันอันนี้เขาเรียกพุงปลาอือนะพุงปลากับพุงปลาอื้อมันต่างกันยังไงเหรอ
ถามเองตอบเองเพราะว่า
พุงปลาอื้อมันต่างกันยังไงมันจะใส่ตะไคร้ที่หั่นเป็นแว่นๆเล็กๆเนี่ยพี่อายขาแต่ถ้าแกงพุงปลาอย่างเดียวอ่ะเขาจะใส่ตะไคร้ไปโขลกไปในเครื่องพุงปลาเลยไอเนี้ยจะเป็นอื้อพุงปลาพุงปลาอื้อก็คือเป็นวิธีอ่ะ
ค่ะ เหมือนเราทำอ่อมทำอ่องอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนทำอ่อมใช่ใช่ใช่อ่อมพุงปลาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
นี่คือบ้านพี่เอที่เราอยู่นี่คืออยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะทุกคนเคยไปที่กรุงเทพก็คือได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบ
ใช่ ที่นครก็อบอุ่นยิ่งกว่าเพราะฝีมือแม่
ยิ่งกว่า แม่อยู่ไหนอะคะหนูยังไม่เจอแม่เลย
แม่ยังหาไม่เจอเลย อยู่อีกหลังพี่ไอายไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วคนนี้คือใครนั่งยิ้มหน้าหล่อมากเลยอะ
นี่ค่ะน้องทาคิพี่ไอจำได้ป่ะที่เอเปิดโปรเจกต์ AN นะคะน้องทาคิก็อยู่ในโปรเจกต์นี้เดี๋ยวค่ะฝากน้องอายด้วยนะพี่ทาคิอายุเท่าไหร่นะตอนนี้
เห็น
17ครับผม
17น้องอาย
ห่างกับเรา5 ปีอะ
5จริงเหรอครับพี่อายพี่อายก็เพิ่ง25เองอะทีอย่างนะ <laughs> ไม่ใช่25
เพื่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะในที่สุดความฝันของพี่เอก็เป็นจริงแล้วค่ะได้พาน้องอายกมลเนตรมาเที่ยวบ้านเอศุภชัยค่ะกมอนอมาบ้านเอศุภชัยแล้วค่ะ
ไหนที่เราดีลกันว่าแม่จะให้หนูเป็นคนพูดเปิด
เอาจริงเหรอแม่ลืมเลย
แต่ว่าเมื่อกี้แม่ก็คือเปิดไปแล้ว
แม่ด้วยการเป็น alert เอศุภชัยครับพี่อายค่ะเมื่อกี้แม่ยังบอกเลยว่าพี่อายพูดเปิดแล้วเวลา1 2 3ปุ๊บแม่ก็สวัสดีค่ะนึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของรายการ
และตอนนี้คือรายการอสพช
ค่ะ เอศุภชัยกับ
โอเค
กมอนอกมลเนตรค่ะ <laughs> พี่ไอซ์ต้องพูดใต้นะถ้ามาคอนอ่ะบ้านพี่เอก็ต้องเป็นคนใต้ไอ้เดี๋ยว
หนูต้องแนะนำตัวว่ายังไงสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวกรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวกรุงเทพ
พี่น้องชาวกรุงเทพและชาวไทยต่างประเทศ
และชาวไทยทางประเทศ
ตอนนี้น้องอายอยู่บ้านพี่เอ
ตอนนี้น้องอ้ายอยู่บ้านพี่เอ
ที่คอน
ที่คอน
พรหมคีรี
พรหมคีรี
นะเนี่ยบ้านพี่เอเนี่ย
เอาจริงๆบ้านหรือคาเฟ่พี่เอ
นี่บ้าน เหมือนคาเฟ่มากพี่อายจริงๆอ่ะตัวบ้านเก่าอ่ะค่ะก็แค่ตรงกลางเองนะพี่อายเมื่อก่อนหลังคาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเลยแล้วพี่เอก็ทำใหม่หมดเลยคือเป็นความฝันของพี่เอตอนเด็กก็ว่าถ้าพี่เอมีเงินเมื่อไหร่อ่ะอยากเนรมิตบ้านให้อยู่ท่ามกลางหาดทรายสีขาวเป็นบ้านชั้นเดียวสีขาวแล้วก็หลังบ้านมีพูลวิลล่าไอเดียค่ะเห็นยอดพร้าวไอเดียไหวอยู่หลังบ้านมันเหมือนเพลงที่แบบเราอยู่บ้านนอกแล้วไปหากินที่เมืองหลวงได้เงินมาแล้วก็เอามาดูแลที่บ้านเนี่ยเดียค่ะ
เพลงนั้นร้องยังไงคะ
อยู่บ้านเช่ากินข้าวกลางทางมีเงินนิดบ้างก็พอนิดหน่อย <laughs> นี่พี่เอร้องหลบลิขสิทธิ์หมดเลยแล้วก็หลบทุกคำด้วยหลบทุกการหลบทุกคำหิวน้ำขอกินน้ำหน่อยลูกขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยพี่ไอค่ะ
ชอบมากร้องเราเลยก็สิ อ่า หูคนกินน้ำยังสวยเลยอ่ะแม่
ใช่ค่ะเอซิเครตสักหน่อยค่ะพี่ไอค่ะวันนี้เราต้องออกแดดค่ะพี่ไอมีตัวป้องกัน UV นิดนึงไงเนี่ยค่ะพี่ไอสักหน่อยนะ
อ๋อ คนดูเห็นหรือยัง
ว่า tie-in ขนาดไหนค่ะคนดูเห็นหรือยังคะ
ดูไปเรื่อยๆนะ EP นี้ห้ามปิดอีกแล้ว
ดูขานะคะขายาวขายาว
ไหนลองเดินดูแล้วเดี๋ยว
ซ้ายขวาซ้ายขวาเก็บบังคุดเลยค่ะพี่ไอค่ะเก็บลูกบังคุดเลยค่ะเห็นไหมคะบังคุดมันหล่นมา
หุยมังคุดหล่นลงมาเลย
แต่ลูกมันเล็กนะอันนี้ลูกมันเล็กน่าจะเป็นบังคุดแคระ
แม่มันเล็กไปไหมอะเหมือนมะยมเลย
ใช่มันเล็กไป นึกว่ามะยมเนี่ยมังคุดพี่ไอเฮ้ย
พี่ไอเฮ้ยพี่ไอเฮ้ยแปลว่าอะไรแม่
คือเวลาภาษาใต้เวลาพูดหน่องเฮ้ย
น้องเฮ้ย
มันจะได้ดูเพราะอะค่ะแต่เป็นพี่ไอเฮ้ย
เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยแปลว่าพ่อเหรอคะแม่
ไม่เฮ้ยไม่ได้แปลว่าพ่อเฮ้ยแปลว่าหน่องขาขา
น้องเฮ้ย
หน่องเฮ้ยบ้านพี่เอนะพี่ไอขาเราก็มีที่ดินกว้างมากพี่เอว่าถ้าเราเดินอย่างเดียวอ่ะพี่ไอต้องหอบขึ้นคอนะลินห้อยนะ
แม่เดี๋ยวหนูตัดให้นะ
ลินห้อย ลินห้อยเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอารถมาให้แล้วนะเป็นรถจิ๊บของไหนหัวนะเดี๋ยวหาคนขับหน่อยพี่พลอยู่ไหนพี่พลอยู่ไหน นี่เรียกพี่พลมาเลยพี่ไอขา
ก่อนพี่พลจะมาหนูจะบอกว่ามังคุดแม่อร่อยมาก
อร่อยใช่ป่ะนี้โนสารเคมีด้วยนะลูกถ้าฉีดสารเคมีพ่อแม่ตัวเองก็ตายอ่ะเดี๋ยวค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ตรงนี้เก็บกินตายตอนเลยลูกอายเฮ้ยเนี่ยเนี่ยมาเลยหนังกินตรงนี้เลยเนี่ย
คือเปลือกมันบางนึกออกไหม
น้องเฮ้ยมาหนังเลยน้อง
แม่เอางี้เลยเหรอ
หนังแล้วน้องก็ต้องหนังน้องอายบีบมังคุดบีบแบบนี้นะลูกนี่ค่ะบีบแบบนี้
อุ้ยน่ารักจังเลย
นี่บังคุดใต้ต้นเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยสุดแล้วอะค่ะ อร่อยมากเลยอะพี่อาย
แม่กินแบบยั่วๆเลยล่ะ
พี่อายเดี๋ยวแม่ปอกอ้าวนี่เก่งมากลูกแม่ สมกับเป็นลูกสาวชาวสวนลูกแกะบังคุดได้เนี่ยแม่ถือว่าลูกผ่านแล้วนะเนี่ยพี่ว่านใจได้เมียดีมากเลยอะแกะบังคุดเป็นเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> หนูภูมิใจนะ
ลูกหยิบลูกนั้นโยนมาให้แม่หน่อยที่ลูกโยนมาเลยลูกเอ้ยโยนมาเลยโอ้รับได้แล้วอ๋อเนี่ยอู้ตายแล้วสุดหล่อเด็กในสังกัดยกมาให้พี่อายเลย
ทาคีไปด้วยกันไหมคะ
ไปไหม
ได้ไหมปะก็จริงๆเดี๋ยวเราขึ้นรถนี้เลยใช่ไหมคะ
ขึ้นรถนี้เลยทาคิขับไหม
เดี๋ยวให้พ่อพลขับก็ได้
โบได้ทาคิขับพี่พรมาเลย
พี่พลสวัสดีครับ พี่พล
นี่พี่พรมาเลยสวัสดีครับพี่พร
พี่พลเดี๋ยวพี่พลพาหนูไปนะพี่พลเป็นนายหัวนาย
นี่พี่พรอยู่รุ่นพี่อายเลยจะบอกเข้าบ้านพี่เอรุ่นพี่อายนะ
ไม่ใช่พี่พลก่อนพี่พลก่อน
ก่อน ศิลามณีก่อนน้องอายเรื่องแรกเรื่องอะไรนะ
Sixth Sense ค่ะ แม่
Sixth Sense นี่คือเป็นเด็กพี่เอสังกัดพี่เอบ้านพี่เอหมดเลยนะคะ
เอางี้คือกลายเป็นว่าหนูอะขับรถไปดูก่อนแล้วค่อยเข้าบ้านใช่ไหม
ขับรถไปดู ไป มา นี่พี่เอจะพาทัวร์บ้านนะคะแต่บ้านเราเดินไม่ไหวนะคะพี่อายขาบ้านมันหลายร้อยไร่มันก็เลย
บ้านเล็ก บ้านเล็กหลายร้อยไร่ค่ะ
ใช่พี่อายจับให้แน่นๆก่อนนะลูกอายนะ
ได้เลยค่ะแม่
เดี๋ยวลูกอายตอกนะยิบปั่นจักรยานมาเลยปั่นจักรยานตามมาเลย
สถานการณ์ค่อนข้างดุเดือดค่ะคุณคนดูคะเพราะว่าคุณเอศุภชัยเรากำลังจะพาเราเดินทาง
เดี๋ยว ไหน วันนี้พานางหัวนะคะไอ้นี่นายหัวไอ้นี่นางหัวไอ้นี่ลูกหัว
หุยทางสวยมาก
ใช่เนี่ยสวยมากลูกเห็นไหมนี่ค่ะสวนของพี่เอหมดเลยค่ะพี่อายขานี่ไปสุดลูกหูลูกตาเลยไปสุดไปเลย
โอ้ทั้งหมดนี้ประมาณกี่ไร่คะแม่
ที่ปู่ทำไว้ให้รวมๆทั้งหมดนะคะทั้งสวนยางสวนทุเรียนอะไรเนี้ยแม่ว่าน่าจะเป็นหลัก200ไร่ได้อะลูกเพราะว่าเยอะอยู่เป็นหลักร้อยอะค่ะหลักร้อยไร่แล้วแม่ก็เลยทำตรงนี้ค่ะลูกให้มันเป็นพื้นที่การเกษตรผสมหลายอย่างมีทั้งปลูกปาล์มปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกต้นยางพาราเนี่ยค่ะนี่ที่เราได้กลิ่นนี่คือกลิ่นขี้ยางค่ะพี่ไอเนี่ยเราลองจอดนี้หน่อยดีไหมครับพี่ไอขาขออนุญาตจอดหน่อย
200ไร่ และนี่เป็น EP ที่กมน.ไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าคุณ
เอศุภชัยพูดเองเพราะว่าเอเป็นผู้จัดการกมน.มาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้น
สุดยอดเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดปล่อยแม่พูดเลย
จริงเหรอลูกเดี๋ยวคนก็หาว่าแม่เป็นเจ้าของรายการนะลูก
ไม่เป็นไรหนูให้แม่แฮกรายการวันหนึ่ง
อ่ะ นี่ให้ทุกคนรู้นะคะว่าตอนเด็กๆชีวิตพี่เอเป็นยังไงพี่อายรู้ไหมว่าเราลำบากมากเลย
ยังไง ยังไงคะ
ที่เมื่อก่อนตรงนี้ค่ะต้นยางมันจะไม่ใหญ่แบบนี้เพราะว่ามันเป็นต้นยางเล็กๆเหมือนกับที่ลูกเห็นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วปู่พี่เอกับพ่อแม่พี่เอก็ปลูกแตงกวาระหว่างร่องยางเนี่ยค่ะพี่เอก็จะทำหน้าที่แบบว่าเดินคอยใส่ปุ๋ยคอยรดน้ำแม่ก็บังคับบอกว่าต้องมาใส่ปุ๋ยให้หมดสวนนี้ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้กินข้าวแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าใส่ปุ๋ยอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่ความสุขของเราเราอยากเข้าวงการบันเทิงอ่ะมีส่วนยางเป็นรอยร้ายแบบเนี้ยไม่ใช่ feel พี่เออ่ะสมมติว่าขวดน้ำพี่เอเป็นแตงกวานะคะพี่เอก็จะเดินแบบ โอ๊ยอย่าไล่หญิงออกจากวังเลย
เล่นกับใครคะแม่
เล่นคนเดียวลูก
จริงเหรอ
เพราะว่ามันไม่มีเพื่อนพี่อายจะเอาเพื่อนมาจากไหนจะบอกเราก็แบบ
จริงเหรอ เล่นซีน
เดี๋ยวแม่จะเล่นให้ดูนะลูกอายกำกับ
เราจะพาทุกคนนะคะย้อนวัยไปวันที่พี่เออายุ6 ขวบ5 4 3 2
โอ้ ช่วยด้วยค่ะ โอ้อย่าไล่หญิงออกจากวังเลย หญิงเหนื่อยเหลือเกินโอ๊ยใครอะเนี่ย
เป็นเทวดาแถวนี้
ช่วยฉันด้วย
เธอเป็นอะไร
ฉันโดนสามีไล่ออกมาจากบ้าน เขาหาว่าฉันอะมีลูกเป็นแตงเขาหาว่าฉันเป็นกาลกินีบ้านเมืองเขาไล่ฉันให้ไปอยู่เมืองอื่นเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เราจะพูดแต่เราหาจังหวะแทรกเธอไม่ได้เลยเจ้าหญิง
อย่างนั้นหญิงขอกินน้ำก่อนนะคะหญิงเหนื่อยเหลือเกิน
แต่นั่นคือลูกเธอไม่ใช่เหรอหญิง
โอ้ยหญิงลืมตัวหญิงกินลูกตัวเองแล้วเนี่ยค่ะหญิงเหนื่อยแค่ไหนกว่าหญิงจะถึงวันนี้เห็นไหมคะหญิงผ่านอะไรมาเยอะมากผ่าน acting ในสวนยางเห็นไหมพี่อาย
แล้วใครเป็นคนสอนพี่เอ
ก็พี่เอจินตนาการเองเวลาเราดูโอ้ยพี่ไอระวังระวังมดพี่ไอขาว
แล้วพี่เอที่ลงไปเมื่อกี้ค่ะพี่เอมด
โอ้ยตาย โอ้ยตายแล้วพี่เอ โอ้ยตายไม่เป็นเลยไม่ปลือค่ะพี่ไอขาไม่ปลือค่ะเพราะว่าพี่เออ่ะเป็นสาวชาวสวนแล้วเนี่ยพี่ไอรู้ไหมเนี่ย
ไม่ เป็นไรหรอกเลยหรอกเลย
acting แบบนี้พี่ไอแล้วก็เราก็มีจินตนาการว่าแล้วฉันจะได้แสดงในจอทีวีจอแก้วเมื่อไหร่ไอ้เนี้ยเราก็เก็บเงินเก็บทองหาวิธีเข้าสู่กรุงเทพไปคะก็เลยขอพ่อว่าขอไปเรียนม.รังสิตไอ้เนี้ยค่ะและนี่คือที่มาที่ไปในการเริ่มต้นอาชีพเห็นไหมใครจะคิดว่าสาวชาวสวนยางจะต้องไปเป็นดาวดวงใหม่สุขใสบนฟากฟ้าที่กทมนะพี่ไอนะ
สุดยอด
แล้วก็เมื่อก่อนเวลาจะหาตังกินขนมตอนเช้าทำยังไงรู้ไหม
ยังไงคะ
ไม่มีนี่ค่ะขี้ยางค่ะเก็บขี้ยางค่ะพี่ไอขาวิธีเก็บขี้ยางของคนบ้านเรานะคะ
ยังไง
เราก็เอาน้ำออกไปก้อนนะคะพี่น้องเฮ้ยพี่ไอก็เอามือล้วงไปเลยนะเดียวเลย
แม่มันเหม็นมากเลยอะ
เอามันเหม็นเราก็ต้องทนพี่ไอขานี่กิโลละ10 บาทลูกเราจะได้ซื้อหมากฝรั่งมาเคี้ยวกันเย็นนี้พี่ไอเนี่ยเหม็นมากแต่เราก็ต้องสู้พี่ไอขานี่ค่ะได้2 อันแล้วเนี่ย2 อันก็เกือบครึ่งกิโลแล้วพี่ไอเหม็นมากจะอ้วกเลยจะบอกคะ เนี่ย
<laughs> ลองดูเราอยากให้ทุกคนได้ประสบการณ์มากับเรา
มาเดี๋ยวทีมงานมาดมเลยอ้อยใจอ้อยใจมาดมเลยลูกอ่ะเนี่ยค่ะขี้ยางมันห้อมขนาดไหนเนี่ยค่ะลูกเห็นไหมเนี่ยชาวสวนยางก็ต้องสู้เห็นไหมเนี่ยเราต้องสู้ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าสักพักเราก็จะชินไปกับมันนะคะแม่
มันจะชินไปกับมันค่ะลูกเดี๋ยวปะเราไปกันต่อเดี๋ยวจะไปที่บ้านพี่เอกัน
อุ้ยหนูดีใจได้มาบุกบ้านพี่เอที่แบบว่า
เนี่ยลูกเป็นเจ้าแรกนะได้มาบุกบ้านเนี่ยเงาะพี่อายขาเนี่ยสวนเงาะไอ้เดียค่ะเอารถไปจอดใต้ต้นเงาะเลยเนี่ยแล้วก็สอยเงาะกันจากรถเลยนี่เอาตรงนี้เลยพี่พล
อุ้ยแม่แล้วเราจะเก็บยังไงอะคะ
โอ้ยตายแล้ว พี่อายเก็บเองดีกว่าพี่เอ
แม่ เอาเลยแม่ช่วยกัน
ลูกพี่ทาคิต้องโน้มกิ่งไหมพี่อายใช่โน้มมาเลยโน้มมาเลย
โอ้ อุ้ยมาแล้ว
นี่ได้แล้วพี่อายพี่ทาคิอย่าเพิ่งนี้นะให้พี่อายเก็บเลยเหมือนเก็บจากต้นน่ะเลย
อันนี้คือเรา
เงาะโรงเรียน
หรอ
ค่ะ
คะแม่
พี่อายใส่ไปฝากพี่ว่านใจไหมพี่อายขานี่ฝากพี่ว่านใจถ่ายเป็นที่ระลึกด้วยนะว่าพี่อายเป็นคนเก็บเองไงเนี้ยค่ะโอ้ยทาคิขอลูกโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะเนี่ยขอไม้พี่พลขอไม้สอยหน่อยสิไม้สอยอ่ะ
เก็บไว้ หวานมาก
ร้อยมากเลยลูกเอ้ยน้องอายเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ครูรานเนี่ยยายพีเห็นไหมแม่สวยไหมน้องอายเนี่ยปกติพ่อพี่เอแกจะสอยแบบนี้นะน้องอายนะเนี่ยนี่เดี๋ยวให้น้องอายลองสอยดูเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็จะตัดออกมาเลยพี่อายค่ะ
เฮ้ย
น้องอายช่วยดึงสายนี้ให้แม่หน่อยลูกดึง
1 2 3
ดึงอีกแรงๆ
หู
เก่งมากเก่งมากเป็นลูกสาวชาวสวนได้แล้วดีค่ะพี่พลดึงให้หน่อยนะดึงเลย
หู
มาทั้งกิ่งเลยใช่
พระเจ้า บ้านแม่ก็คือถ้าวันหนึ่งซอมบี้บุกอ่ะก็อยู่บ้านแม่ได้แล้วล่ะเอาจริงๆ
ใช่เพราะมีทุกอย่างข้าวมีสวนมีทุกอย่างพี่อายมีลองกองด้วยอยากพาลูกอายไปดูลองกอง
จ้ะแม่ ได้เลยค่ะแม่
พี่อายมีจำปาดะด้วยนะพี่อาย
จำปาด่าคืออะไรอะคะ
มา มันเหมือนขนุนนะพี่อายอยากให้พี่อายช่วยโปรโมทหน่อยว่าจำปาที่อร่อยที่สุดก็คือต้องจำเป็นจำปาที่พรหมคีรี
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยกินเลยอะค่ะเราเอาวันนี้มาจากไหนอะคะหรือว่า
ไอ้นี้แม่ทำเองคือเอาทางมะพร้าวมาสานเป็นภูมิปัญญาชาวใต้ว่าไม่ให้ตัวหนอนนะคะมันมากินมาเจาะไอ้เนี้ยแต่ทำไมอันนี้มันยังกินอยู่เลยอะแม่เนี่ย
มาจอ เพราะว่ารูมันใหญ่หรือเปล่า
ไม่ใช่
เนี่ยช็อต feel มากเลยเนี่ย <laughs> ลูกนี้ใช่ป่ะแม่
ยิบไปเอามีดมา
มา
แม่ค่ะแม่ค่ะพี่เอพูดเก่งไหมคะ
พูดเก่ง
พูดเก่ง <laughs> พูดเก่งจนพี่อายไม่ได้พูดเลยแม่เอาไปวางตรงโน้นเลยเดี๋ยวลูกให้พี่อายดูลองกองต่อพี่อาย
แม่แล้วเมื่อไหร่หนูจะได้เข้าบ้านแบบว่าคาเฟ่แม่อะคะ
เดี๋ยวค่ะลูกขาขอให้ outdoor ก่อนแล้วค่อย indoor ค่ะ <laughs> ใช่ป่ะ
อ๋อพี่เอพาเอาดอก่อน
outdoor
และเรากำลังจะเดินทางไปหาต้นลองกอง
เกะลองกอง
พี่เอปกติแต่งตัวอย่างนี้เข้าป่าเข้าสวนไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติใส่ชุดราตรีค่ะวันนี้ใส่กางเกงยีน
อ๋อวันนี้ถือว่าทะมัดทะแมง
ใช่วันนี้ถือว่าธรรมดาครับ
ขอบคุณมากที่วันนี้ให้เกียรติรายการกมน.
ให้เกียรติพี่อายใช่ใส่กางเกงยีนเหมือนพี่อายนี่ค่ะพี่อายขึ้นเลยเดี๋ยวพี่เอจะช่วยจับไว้นะถ้าตกมาให้ตกใส่พี่เอนะอย่าตกใส่พื้นดินนะ
โอ้
สงสารดิน
แรงมากแม่โหมันยากเหมือนกันนะคะโอ้แม่มันร่วง
อย่าพี่อายไม่ปลือค่ะพี่อายเก็บกินทีละลูกก็ได้พี่อายขาอย่างนั้นเก็บกินทีละลูกก่อน
ได้แล้ว
ได้แล้วนี่ค่ะมันคาดวินแล้วค่ะคาดวินนี่เวลาปอกลองกองต้องปอกแบบนี้นะคะเหมือนปอกลำไยนะคะบอกอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ร่อยมากเลยพี่อายเฮ้ยพี่อายเราไปเก็บใต้ต้นนี้กันดีกว่าพี่อายเนี่ย
อ้าวแล้วเรามีบันไดไว้ทำไมอะคะแม่
ต้นนี้มันใช้บันไดแต่ต้นนี้พี่อายมาต้นนี้กัน พี่อายมานั่งกันเดียว
หนังเลยหนังเลยอ่ะ
หนังเลยเดี๋ยวพี่เอพาให้นะนี่ค่ะเมื่อกี้น้องอายอยากกินนะต้นจำปาหน้าบ้าน แล้วก็
มันคือจำปาดะใช่ไหมคะ
มันก็คือตระกูลเดียวกับขนุนนะคะลูกเขาเรียกจำปาดะ
เฮ้ยมันคือยังไงหนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะแม่
นี่ค่ะนี่ค่ะมันเป็นแบบนี้เลยลูกนี่ค่ะกินแบบขนุนเลยลูกแบบนี้เลยเดี๋ยว
นี่คือสุกไปหรือพอดีคะ
อันนี้สุกเยอะไปนิดนึงอ่ะแต่แม่ว่าอร่อยปกติคนใต้เขาจะเอาไปทอดนะคะ ลูกลองเข้าปากเลยลูกผันปลื้มบ้างอะลูกร้อยไหมอะหวานว่านนะเหมือนขนุนนะลูกนะ
เหมือนขนุนมันหอมบ่มมากกว่าขนุนอะ
นี่ลูกดูสิน่ากินมากเลยอะลูกเนี่ยเวลาเขาชี้อะเขาชี้แบบนี้นะลูกนะ
แม่ฉีกทุเรียนแล้วก็ฉีกขนุนเก่งจังเลยอะ
แม่ฉีกทุเรียนใช่ใช่แม่เป็นถนัดฉีกถนัดมากลูกอันนี้ฉีกขนุนนะยกไอ้ไส้กลางมันนะลูกนะ
โอ้ยแล้วมันก็จะมาเป็นพวงอย่างนี้เลยเหรอคะแม่
เนี่ย นี่ลูกเด็ดเอาเลยลูกเด็ดเอาสุ่มได้เลยลูกสากิเร็ว
อ่ะจุ่มเล็กจุ่มเล็กนะ
ยุ่มแลกยุ่มแลกอ่ะแม่เอาลูกล่างก็ได้ให้คน อร่อยมาก
เฮ้ยไม่เคยกินเลยอะค่ะแม่
อร่อยไหมลูกอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยเนี่ย
พี่เอเอาจริงเหรอพี่เอ
เอาไปแล้วอ่ะพี่อายเอาจริงอะไรอะเอาไปแล้ว วิถีชาวบ้านค่ะเจออะไรที่ไหนก็ตัดใบกล้วยมาวางเป็นเสื่อแล้วก็หาผลไม้มากินเนี่ยเราไม่ต้องมีตังค์สักบาทอ่ะเราก็สามารถอยู่ได้รอดทั้งชีวิตแล้วพี่อายแค่เราปลูกพืชเป็นหุงข้าวเป็นหาปลาเป็นแค่นี้จบไม่ต้องไปเล่นละครไหมอยู่บ้านพี่เอไปเลยไหม
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ไม่เล่นละครไหมไม่ต้องเล่นละคร
ร้อยละ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้3 2 1ไม่ได้ปั่นนานแล้วนะพี่อายน่าจะยังได้อยู่นะพี่อาย
พี่เอเราจะตกข้างคลองข้างคูกันไหมคะ
ไม่ตกค่ะพี่อายขาไม่ตกค่ะพี่อายขา
แม่ระวังค่ะ
โอ้ยตายแล้วแม่จะตกครูไหมเนี่ยตอนเด็กๆอ่ะแม่ต้องปั่นแบบนี้ไปโรงเรียนทุกวันอ่ะพี่อายรู้ไหมเดี๋ยวถึงบ้านแล้วพี่อายถึงมุมที่พักใจแล้วค่ะพี่อายขา
บาแม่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 
ว้าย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  ได้อยู่ค่ะไม่ตกครูค่ะไม่ตกคลองค่ะพี่อายขา
ไปต่อเลยค่ะแม่ไปถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
แม่ว่าจะพาลูกมานั่งเล่นตรงนี้สักนิดนึงก่อนเดี๋ยวค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
นะมุมนี้คือมุมแห่งความฝันเนี่ยเดี๋ยว
เล่ามาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้เข้าบ้านเลยแม่รู้ไหมว่าตั้งแต่เปิดรายการอ่ะเราเปิดอยู่หน้าบ้านเราหวังใจมากว่าเรากำลังจะได้เข้าบ้านพี่เอแล้วพี่เอพานั่งรถจี๊ปไปดูสวนดูอะไรไปเก็บต้นมาผลหมากรากไม้ต่างๆมาปั่นจักรยานกลับมาเห็นบ้านอยู่ลำไรแล้วให้แวะมานั่งตรงนี้
จะได้เข้าในบ้าน ค่ะ ยังไม่ได้เข้าสักที
ใจก็คืออยากเข้าบ้าน
กูอยากเข้าบ้านไปเลยไหมพี่ไอายเข้าไปเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะพี่เอ
ไปทุกคนไปบ้านพี่เอกัน
ไปเราดูกันว่าเราจะได้เข้าบ้านหรือยังไป
มาลูก
ได้เข้ามาแล้วและพี่เอก็บอกว่าให้คิดว่าเป็นบ้านพี่อา
ให้คิดว่าเป็นบ้านน้องอายถ้าเป็นบ้านน้องอายอันดับแรกน้องอายจะทำยังไงก่อนคะ
เอ้า เอาเท้าจริงๆหนูก็ไม่รู้สิแต่ว่าอันเนี้ยถ้าหนูเห็นอะตรงเนี้ยมันก็จะนำสายตาค่ะ
ไอ้นี่คิดกลับกัน ต้องบอกจุดเริ่มแรกเลยว่าเมื่อก่อนอ่ะบริเวณนี้คือเป็นบริเวณที่พวกเราทั้งครอบครัวค่ะจะมานอนพักกันก็เลยเก็บความเก่าไว้หลังคาก็ยังเป็นเพดานไม้อยู่เลย
แต่ว่าคือตัวบ้านอะเดิมทีจริงๆแล้วอะมันมีแค่นี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่คะ
แค่นี้เองค่ะน้องอาย ใช่มีแค่นี้เองค่ะไอ้ตรงนี้คือชั้นล่างของบ้านพี่ก็มาทุบใหม่แล้วก็เก็บเสาหลักทุกอย่างเก็บไว้หมดเลยอย่างเนี้ยค่ะ
แล้วเราก็ต่อของใหม่
เราก็ต่อแล้วก็เนี่ยพวกเครื่องโบราณพวกถ้วยสังคโลกพวกช้อนสมัยคุณปู่คุณย่าอยู่พี่เอก็เลยเอามาเก็บไว้ตรงนี้ค่ะพี่อายขาพวกจานแบบนี้ค่ะเดี๋ยวนี้
ออกไป โอ้ยจริงเหรอคะพี่เอขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วอะค่ะพวกชามตราไก่อย่างเนี้ยพี่อายเคยเห็นไหมเนี่ยเป็นชามกินข้าวของคุณปู่อย่างเนี้ยค่ะนี่ค่ะเราเก็บไว้หมดเลยตั้งแต่สมัยก่อนเลยพี่อาย อุ้ยมีรูปพี่เอด้วยตอนเด็กๆพี่ไอตลกมากนี่
อุ้ยแต่แล้วที่ใครเอามาใส่ไว้อะคะขออนุญาตให้คนดูหนูดูด้วยได้ไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะตลกมากมีพี่เอใช่ไหมคะ
มองหาพี่เอกันค่ะทุกคน
ว่าพี่เอคือคนไหนเดี๋ยวก่อนเมื่อก่อนตอนสมัยพี่เอจบเบญจมราชูทิศนะครับสมัยก่อนเขาชอบเอารูปไปเคลือบพลาสติกแล้วก็แจกเพื่อนในวันปัจฉิมนิเทศอะพี่ไอเนี่ย
แต่หนูยังหาพี่เอไม่เจอเลยค่ะที่หนูค้างไปนานเนี่ยคือหนูมองหาอยู่
เหรอคะพี่ไอ รูปนี้แล้วพี่เอคนไหนเนี่ย
เอ้า
พี่จำตัวเองไม่ได้แล้วเหมือนกันค่ะมาเดินทางมาไกลแสนไกลค่ะไม่รู้คนไหนค่ะพี่ไอใช่
ทุกคนคนดูช่วยวงหน่อยได้ไหมคะวงมาแล้วตอบในคอมเมนต์ให้หน่อยว่าคนไหนคือพี่เอ
แต่รูปหลังน่าจะมีพี่เอเห็นชัดนะพี่ไอนะ
รูปหลังอ่ะเห็นชัดแน่นอน
แมนมากอ่ะ
ก็ต้องเป็นคนที่ถอดเสื้อไง
<laughs> ไม่ใช่ค่ะคนใส่เสื้อขาวนั่งแมนแมนเนี่ยเดี๋ยวค่ะเห็นไหมคะสมัยก่อนเราจะกระดุกกระดิกมากไม่ได้เดี๋ยวเขาจับโป๊ะได้ว่าเราไม่เป็นผู้ชายเดี๋ยวค่ะไอ้นี่มาดูบ้านเนี่ยไม่ได้ดูบ้านสักทีเลยเนี่ยดูยังไม่จบเลยพี่ไอ
คือเราจะดูบ้านปุ๊บให้ดูชามดูชามยังไม่เสร็จดูรูป โอเคค่ะโซนเนี้ยคือเป็นโซนที่รับแขกใช่ไหมคะแม่
รับแขกค่ะ
บ้านนี้มีใครเคยมาหรือยังคะแม่
ยังไม่มีรายการไหนเคยมาเลยค่ะรายการพี่ไอรายการแรกเลยเดี๋ยวค่ะ
เฮ้ย พระเจ้า
เนี่ยพี่ไอค่ะเมื่อก่อนเวลาเราหลบเราก็ต้องมาหลบไปตรงนี้ค่ะพี่ไอ
จากกล้องหนูงงแล้ว
เนี่ยค่ะเมื่อก่อนนะคะเวลาเราจะหลบกระสุนคือเราก็ต้องมาแอบกันตรงนี้ค่ะพี่ไอปู่ก็บอกว่าให้มาหลบเนี่ยโอ๊ยตายแล้วเนี่ย มีวันที่สร้างบ้านด้วยอ่ะวันที่ทุบบ้านใหม่ 2519 พี่ไอดูสิเป็นลายมือปู่อะค่ะคนสมัยก่อนเขาชอบเขียนว่าสร้างเมื่อเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมสมคือสร้างเมื่อไปเราขึ้นไปดูข้างบนนะเห็นหลุมหลบภัยแล้วนะคะ
ได้ อันนี้คือเรายังเก็บความเก่าทุกอย่างไว้เลยใช่ไหมคะแม่
นี่ ใช่เก็บไว้หมดทุกอย่างเลยลูกนี่ค่ะนี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้ยขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะลูกไม่เป็นไรเลยนี่เมื่อก่อนแม่นอนห้องนี้เลย เห็นไหมเป็นเจ้าหญิงบนหอคอยเห็นไหมที่บ้านรักแม่มากอ่ะเขารักเราอ่ะเป็นหลานชายอ่ะพี่ก็เลยรู้สึกผิดอ่ะว่าเราเป็นหลานชายแต่ไม่สามารถให้นามสกุลเขากระจายได้บางทีเขาคาดหวังให้เราแบบว่านำนามสกุลของเขาไปต่อยอดแต่เราก็เป็นแบบนี้อ่ะนะเราทำได้ก็คือทำยังไงให้มันดีที่สุดเองเนี่ย
แต่หนูว่าสิ่งที่พี่เอทำในตอนนี้คือดีที่สุดแล้วหนูว่านามสกุลพี่เอชื่อพี่เออ่ะมันแบบได้ถูกไปในทางของมัน
ดีที่สุดแล้ว ในทางใช่ไหมคะ
ใช่พี่เอ
น้ำตาจะไหลเวลาพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นอยู่ในห้วงลึกของหัวใจว่าเขาก็คงรู้สึกว่าเราเป็นหลานชายคนเดียวนะก็เลยให้หมดทุกอย่างเลยอะแต่เราก็ ทำได้แค่ให้คนรู้จักนามสกุลแต่ไม่สามารถเผยแพร่ได้
ได้แล้วอันนี้ดีมากๆเลยค่ะพี่เอ
เนี่ยเขา ปู่นี่คือปู่พี่เอเนี่ยปู่เปลี่ยนเนี่ยค่ะพี่อายขาเนี่ยปู่เปลี่ยนดุค่ะแต่ใจดีแล้วก็ห้องปู่กับห้องย่าคือห้องนี้ค่ะพี่อายขา
อ๋อมันสามารถเปิดได้ด้วยเหรอคะพี่เอ
เปิดได้ค่ะพี่อายขาเนี่ยค่ะเมื่อก่อนพี่เอก็นอนอยู่ห้องนี้ค่ะพี่อายก็คือพี่เอนอนขวาสุดแล้วก็ปู่ย่านอนตรงนี้อย่างเนี้ยค่ะพี่เลยเก็บทุกอย่างไว้อะค่ะพี่อายขาเก็บไม้ที่ปู่เคยทำกันมาอย่างเนี้ย
แล้วตอนเนี้ยพี่เอเอาวันเนี้ยเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ระลึกความทรงจำพี่อายค่ะคือเวลาเราคิดถึงปู่กับย่าเราก็ขึ้นมาบนห้องแล้วก็เห็นไม้เขาเรียกเห็นฝาบานเห็นอะไรก็เราก็คิดถึงหน้าเขาแล้วอ่ะแค่นี้ค่ะคอยเตือนสติว่าเราเกิดจากที่นี่นะเคยเตือนสติอย่าเหลิงอย่าเลิงอย่าเลิง
อย่าเลิก
บางทีแบบรวยแล้วเหลิงไอ้เนี้ยให้เตือนสติว่าเนี่ยเกิดจากเนี่ย ก็ตายที่นี่แหละ
คือตอนแรกมีเท่านี้แล้วคือตอนนี้พี่เอก็คือ renovate แล้วก็ต่อเติมไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
ทำใหม่เยอะเลยค่ะทำเกือบเต็มพื้นที่คือทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเหมือนบ้านแค่นี้ถ้าเพื่อนมามันจะอยู่กันยังไงอย่างเนี้ยแต่เนี้ยคือเพื่อนมาทีนึงเหมือนครั้งนี้มากับพี่อายก็เป็น30คนอ่ะก็เลยขยายกัน
ทุกคนและทุกคนอยู่ที่นี่หมดไปดูได้ไหมคะว่าเราไปนอนตรงไหนกันนะคะ
อยู่บ้านหลัง ไปดูได้เลยค่ะอ่ะได้เลยค่ะพี่อายค่ะ
ลงข้างล่างค่ะ
นี่นาฬิกาเรือนนี้พี่อายเป็นรูปปู่อ่ะพี่อายค่ะนี่ปู่พี่เอนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะปู่พี่เอก็เป็นคนหล่อคนหนึ่งเห็นไหมเหมือนหน้าเหมือนพระเอกเหมือนกันนะคะนี่นาฬิกาเดินไปจะกี่เวลาแต่เราก็ยังกลับมาบ้านหลังเดิมอย่างเนี้ยค่ะมาดูห้องนะห้องพี่เอไหมไหนๆก็มาแล้วไอ้เดี๋ยวเข้าบ้านกันมานี่ห้องนอนพี่เอค่ะพี่อายค่ะ
ขออนุญาตนะคะบุกห้องนอนพี่เอ
ไม่ต้องขออนุญาตเลยค่ะลูกสาวพี่เอเข้าได้ทุกห้องของแม่ค่ะนี่ก็คือห้องนอนนี่เนี้ยค่ะห้องน้ำเราก็สามารถนอนยากุซี่แล้วก็
อ้าวแม่เข้าไปอยู่ในอ่างแล้ว
ใช่เนี่ยแม่นอนอยู่ในอ่างแล้วลูกเนี่ยแล้วก็ถูสบู่แล้วก็นอนดูยางพาราที่ปลูกพวกมังคุดพวกมะพร้าวอะไรเนี้ยค่ะไปดูพูลวิลล่ากันที่พี่อายจะได้นอน
ที่อย่างเงี้ยแม่ไปไวจังเลยอ่ะที่สวนนะแม่ให้หนูปีน
ใช่ แม่เขินลูกแม่เขินเลยเนี้ยแม่เขิน
แม่ไม่ต้องเขินเลย
นี่เป็นอีกโซนนึงค่ะพี่อายอันนี้เป็นโซนเขาเรียกว่าแม่นมพี่เอป้าดาจะต้องแต่งหน้าแล้วก็เลขาลูกสาวอีก2คนอย่างเนี้ยค่ะ
น้องยิบน้องโกค่ะ
ใช่แล้วก็นี่ค่ะพูลวิลล่าของเราค่ะ
ที่คุณเก็บทุเรียนอยู่ข้างหลังสวน่คุณนะคะคุณเอ
ใช เนี่ยทุเรียนอยู่ตรงนี้ค่ะต้นทุเรียนค่ะพี่อายขา
โอ้โห
ไปเราไปนั่งมุมเราไปไหมครับไปนั่งกินผลไม้กันพักผ่อนเพราะพี่อายเหนื่อยแล้ว
ได้ คือบ้านพี่เอไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าที่นครศรีธรรมราชจะต้องม
ใช่ขีองกินมีสระว่ายน้ำและมีของกินนะพี่อายนะเชิญเลยค่ะ
สระว่ายน้ำ โอ้โห
พี่อายขาชนเลยค่ะพี่อายขา
โอ้โหตายแล้วนี่ปกติพี่เอรับแขกแบบนี้ไหมคะ
ชนค่ะ รับแขกแบบนี้ค่ะกมนค่ะลูกสาวอ่ะ เย็นนะหอมชื่นใจอย่างเนี้ยค่ะปลูกเองค่ะพี่อาย
พี่เออันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
อันไหนคะกล้วยเล็บมือนางค่ะพี่อาย
มันหากินยากนะ
ปลูกเองใช่ใช่ก็คือก่อนที่ยางพาราต้นมันจะสูงอะค่ะเราก็ปลูกกล้วยพวกนี้
หวานมากนี่แบบหนูมาอยู่ตรงนี้นี่คือแบบ
ยินดีค่ะพี่อายยินดี
ได้กินอะไรแบบหลายๆอย่างเลยนะคะบ้านพี่เออ่ะ
ใช่พรหมคีรีเนี่ยเป็นเมืองที่คนยังไม่รู้จักแต่เป็นเมืองที่มันเหมือนกับลึกลับอะที่ใครหาไม่เจอแต่ถ้าหาเจอแล้วอะออกไม่ได้เหมือนติดใจอะติดใจในอากาศติดใจในผลไม้ติดใจในวัฒนธรรมของคนที่นี่ความน่ารักของคนที่นี่อย่างเนี้ยคนจะชอบบอกว่าคนนครดุแต่สำหรับพี่เออะคนพรหมคีรีอะเขาใจดีนะ
พี่เอบ้านนี้พี่เอสร้างเอาไว้เนี่ยคือแบบว่าตัวเองมาอยู่เองหรือว่าแบบรองรับเพื่อนหรือ
จริงๆคืออยากรองรับเพื่อนค่ะพี่อายถ้าเรามาอยู่กลางป่าแล้วก็อยู่คนเดียวอ่ะพี่เอก็ร้องไห้ตายเหมือนกันเพราะว่าด้วยการที่เราไปอยู่กรุงเทพจนชินกับศรีวิไลแล้วอ่ะเวลาเรามาอยู่บ้านเราอ่ะเราสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเพื่อนอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาพี่เอลงมาทีหนึ่งพี่เอต้องเอาพรรคพวกมาทีหนึ่ง10คน20คนอ่ะเพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยสร้างบ้านใหญ่ไงพี่อายก็ไปดูไหมครับมีห้องพักให้สำหรับแขกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มีกี่ห้องคะ
มีห้องพักสำหรับแขกประมาณ5-6ห้องเลย7-8ห้องเลยค่ะพี่อาย
โห หนึ่งห้อง
ตรงนี้ก็เป็นห้องถ้าพี่อายอยากมาให้พี่ว่านใจนั่งดูนั่งกินอะไรตรงนี้ก็มานอนนั่งเล่นตรงนี้ได้นะพี่อายนะ
เชื่อมมาในตัวบ้านอีก
เชื่อมมาในตัวบ้านอีก
นะคะ
ให้พี่อายนอนคืนนี้ก็คือเป็นห้องนี้
นี่คือเป็นห้องแขกนะคะของคุณเอโอ้
นี่ค่ะมันก็จะเป็นอารมณ์มองวิวธรรมชาติและห้องแบบนี้ค่ะเราก็ทำไว้3 4 5ห้องเลยค่ะพี่อายค่ะ
Airbnb ของพี่เอเนาะ
ก็เหมือนใช่แบบอารมณ์ <laughs> ใช่พูลวิลล่าอย่างเนี้ยเราก็ให้แต่ละห้องกันเลยเห็นไหมมีห้องน้ำในตัวพี่อายขาสบายมากนี่ค่ะก็นอนชมวิวนะคะเห็นเสียงฟังเสียงฝนตกอะไรแบบนี้พี่อาย
อุ้ยมีไก่ด้วย
ใช่เนี่ยเปิดหน้าต่างนี้ค่ะพี่อายเปิดดูไก่ เจ้าไก่น้อยก็แก๊ก ก็แก๊
<laughs>
กก็แก๊กแค่นี้พี่อายฟังเสียง
ไก่นครร้องเหงื่อค่ะพี่เอ
ร้องนี้ค่ะแก๊กแก๊ก
อ๋อ แม่ไก่หนีอ่ะ
ไก่หนีเนี่ยมันเป็นไก่แจ้
โอ้
นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ
เอ็นดู บ้านหลังนี้มีชื่อไหมคะพี่เอ
บ้านหลังนี้จริงๆอยากให้ชื่อว่าเปลี่ยนนะมันก็เปลี่ยนจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแค่กายภาพเปลี่ยนแค่ตัวบ้านแต่ความรู้สึกของหัวใจของลูกหลานอ่ะมันยังผูกมัดติดไว้กับบรรพบุรุษที่ชื่อเปลี่ยนก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านเปลี่ยนศรีวิจิตรเวลามาถึงที่นี่ให้บ้านลำบากแค่ไหนไม่ต้องสวยหรูไม่ต้องมีสระว่ายน้ำอ่ะแต่อยากมานึกถึงคนชื่อเปลี่ยนที่เป็นคนทำให้เรามีพื้นดินให้ทำมาหากินให้มีเงินนั่งขึ้นรถไฟสายใต้ไปหาความฝันที่กรุงเทพปู่ก็คงดีใจอ่ะถ้ามองมาจากข้างบนแล้วเห็นนะว่าเราอ่ะสามารถทำอาณาจักรของเขาอ่ะค่ะจากเป็นทุ่งไม้ไผ่อ่ะให้กลายเป็นคาเฟ่ที่พี่อายเห็นอ่ะ
ต้อนรับเพื่อนเนาะ
ต้อนรับเพื่อนแล้วก็ทำให้คนรู้จักบ้านเกิดของเขาเหมือนทำให้คนรู้จักนากลางอะไรเนี้ยซึ่งนากลางในอำเภอพรหมคีรีตำบลทอนหงส์อ่ะมันเป็น
ค่ะ
unseen มากเป็นพื้นที่ที่เมื่อก่อนนะเกือบจะเป็นพื้นที่เขตห่วงห้ามหรือว่าหมู่บ้านที่ห้ามเข้าอะค่ะแต่ตอนนี้พี่เอก็เปลี่ยนจากความรู้สึกเดิมให้เป็นอีก feel หนึ่งอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็รู้สึกดีใจที่เราสามารถทำตอนที่พ่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่พี่ไอให้เขาได้เห็นถึงความภูมิใจ
พี่หนูขออนุญาตนะพี่เอเก่งมากเลยอะค่ะ
ค่ะ จริงๆมันมาจากบรรพบุรุษที่ช่วยสอนให้เรามีจิตสำนึกในการที่
อืม อืม
เอาความที่เราสำเร็จแล้วกลับมาพัฒนาบ้านเกิดพอดีจุดนี้พ่อแม่เราอยู่และปู่ก็บอกว่าอย่าลืมบ้านเกิดนะอย่าขายนะที่ที่ปู่หาไว้อะให้เก็บไว้ชั่วกับชั่วกันอย่างเนี้ยเราก็ทำตามเจตนารมณ์บรรพบุรุษได้แล้วก็แค่นี้เลยครับพี่อายชีวิตไม่ต้องมีอะไรเยอะพี่เอว่าคนเราอ่ะบางทีถ้ามองข้ามเรื่องเงินเรื่องทองแล้วให้มองถึงมิตรภาพความสำคัญอ่ะแค่นี้ค่ะก็จบทุกอย่างแล้วใช่ไหมครับ
อืม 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 พี่เอคือน่ารักมากเลยอะค่ะพี่เอคือจริงๆความสัมพันธ์เรากับพี่เออะค่ะมันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกัน
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกัน EP
อีก EP นึงค่ะทุกคน
ใช่
EP นี้คือแบบว่าฉ่ำมากที่หนูแบบได้มาเที่ยวบ้านพี่เอได้มาดูความน่ารักแล้วก็ไปบ้านแม่กับพ่อพี่เออย่างเงี้ยหนูเห็นเลยว่าพี่เอเป็นคนที่เหมือนรวงข้าวที่มันหนักเขาบอกว่ารวงข้าวที่ดีอะมันจะโน้มลงสู่ดินแล้วพี่เอเป็นแบบนั้นอะสมมติพี่เอจะสูงแค่ไหนแต่หนูว่าพี่เอก็โน้มลงสู่ดินอะใช่เหมือนข้าวที่ดีอะพี่เอ
ค่ะ กลับมากลับบ้านใช่ใช่ใช่ ใช่ ขอบคุณนะคะที่เปรียบเทียบพี่เอกับรวงข้าวเพราะว่าพี่เอชอบข้าวพี่เอชอบอะไรแบบเนี้ย
และข้าวที่ดีก็คือข้าวของ
ข้าวเอโอเคค่ะ
งงมากอยู่ๆก็คือขายข้าวให้พี่เอ
ข้าวค่ะใช่อยู่ๆก็ tie-in ได้เฉยเลยแต่มาจากความรู้สึกจริงๆพี่อาย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเรากินแล้วจริงๆอันนี้คืออร่อยมากแม่ค่ะหนูขอบคุณมากเลยค่ะ
นะคะ นะขอบคุณนะลูกขอบคุณนะ EP นี้เราแค่นี้ก่อนเจ้าบอกพี่อายค่ะเพราะว่ามันเยอะจนแบบว่าไม่รู้จะตัดอะไรออกแล้วเจ้าบอกคะ
หนูว่าหนูจะปล่อยสัก8 ชั่วโมงอะค่ะแม่
เออ
<laughs> ช่ำไป
แม่ว่าลูก ไป ไปไปไปโอเคค่ะ
จ้าดา
จบ
น่ารัก
เรียบร้อยนะชาวไทยเดี๋ยวผีมีบังคุดไหมอ่ะ มดแล้วใช่ไหม
มังคุดหมดแล้ว
มังคุดมดแล้วมังคุดมดแล้วพี่ไอ้ไม่ปลื้มถ้ามังคุดมดแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านผอพี่เอกันนะไปส่วนหงอชาวไทย
ไม่พลื้ไม่พลื้ ยังไงนะคะแม่
คือแบบนี้ค่ะลูกเราก็แวะมาดูว่าเนี่ยคือสวนมังคุดของบ้านพี่เอแล้วก็มาถึงยาวไปถึงบ้านลุงพี่เอเดี๋ยวค่ะและเดี๋ยวเราจะไปเก็บเงาะกันต่อที่ในบ้านพ่อพี่เอ
แปลว่าหนูลงมาปุ๊บพี่เอก็จะออกรถปั๊บก็คือลงมาแล้วแล้วก็ขึ้นไปใหม่
อาจจะไม่เอาลงดีกว่าพี่ไอไม่เอาลงแล้วก็พาทัวร์สวนทุเรียนแล้วก็ อาจจะตอนลงไม่ต้องเอาไอ้เนี้ยค่ะไปพี่บอล
ไม่อันเนี้ยตัดใช้
อ๋อแต่ใช้โอเค จริงเหรอ อ๋อจริงเหรอพี่ไอ
คนดูจะชอบอะไรที่มันไม่ perfect
ไม่ perfect เออ